บทบูชาพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
บทปุพพภาคนมการ นมัสการพระพุทธเจ้า
ท่านมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะกนมการังกโรมาเส ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
บทไตรสรณคม
พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ
บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริ สธัมมสารถิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยันตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
บทพุทธชัยมงคลคาถา
อาหุงสหายสมปินิมิตสาวุธันตังคลีเมขลังอุทิตโพรัสเสนมาลังทานาติธัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาภารัติโกลัมปนาลวะกมัฏฐมตาทยังขังขันติสุตันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาลาทิริงกัจวรังอติมัตตปุ ตังภาวะกิจักกมัสสนิวสุทารุนันตังเมตังภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุกิตถะกมติหัตถสุทารุนันตังภาวันติโยชนะปะตังภุริมาลวันตังเอติปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกัตตวานากัตตมุทรังอิวะคังวินิยาจินจายตุทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมเหติงปุตเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหติทิพุชเคนะสุทันตหาตังพระมังวิสุทธิจุติมิติภกามิทานังญาณาคเกนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาหัตถกาตายโยวาจโนติ นาทิเนสรเตมะตันติหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย
บทชัยปริต
มหากาลุนิโกนาโตหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเยเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยามิชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุติตังสุขโนสุมุหุตโตตสุยิตังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลบันตเต ปทักขิเน
บทสัพพมงคลคาถา
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังค รังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเม
บทพระคาถาชินบัญชร
ยาสนากตังบุญตาเชตวามาลังสวา นังจตุสัจจาสปังละสังเยปิวิงสุนาราสปาตันนังกราทโยพุทธา อัตวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมาตะเกเต มุนิสาลาสีเสปฏิทิโต ไมหังพุทโธ ธัมโมทวิโรจเนสังโฆ ปฏิทิโต ไมหังกุเลสัพพคุณากโลหะตเยเม อนุรุตโตสารีปุตโต จตากิเน โก ทัญโย ปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทากิเนสวะเน ไม หังอาสุงอานันทราหุลากัสสะโปจะมหานาโม อุปาสุงวามโสตะเก เกสันเต ปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโส ปิโต มุนิปุงภโว กุมารกัสสะโป เทโร โยมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราจิตวันโตชิโนรสาจรันตาสีละเตเชนะอังคมังเกสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิตังกิเนเมตสุตตกังทสังฆังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตังจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาภาการสันติตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังคตาวาตปิตาทิสัญชาตาปาหิราชันตุปัตถวาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญจเรชินปัญจรมาชังมิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเทวมันโตสุกุตโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่ส่วนกุศล
อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด